น้าหนังสือพิมพ์ต่างๆนะ ส่วนหนึ่ง แล้วก็ค่านิยมในการบวช เห็นไหม ถ้าถ้าเกิดว่าลูกเราเรียนจบด็อกเตอร์มีสติปัญญามีความรู้ อยู่บ้านนี่แหละดีแล้วลูก แต่ถ้าเกิดว่าลูกเราเพิ่งออกจากคุกมา สอนไม่ได้แล้ว แล้วไปหาหลวงพ่อเถอะลูก ว่าอย่างนั้น เราก็เลยส่งเสริมคนไม่ปกติไปอยู่วัดเยอะ มันก็เลยเป็นไปตามกรรมและผลของกรรม จนเราเข้าใจว่าการบวชเนี่ยเป็นความจนตรอกของชีวิต นะ แต่ความจริงมันไม่ใช่อย่างนั้น นะการออกบวชเนี่ยมันมีสี่ห้าอย่าง นะบางคนบวชตามประเพณี นะบางคนบวชแก้บน บวชแล้วก็รอวันลาสิกขา นะ บางคนบวชเรียน นะเรียนจบแล้วก็ หางานทำแต่งงาน อะไรก็ว่ากันไป บางคนบวชแก้บนบางคนบวช เลี้ยงชีพ บางคนบวชแสวงหาหนทางในการพ้นทุกข์ท่านก็จะมีข้อปฏิบัติของท่าน บางองค์ท่านบวชเพื่อเป็นพยาน ต่อคำสอนของพระของพระพุทธเจ้า ปัญหาไม่ใช่ไม่ใช่การบวช ปัญหาปัญหาที่แท้จริงไม่ใช่การบวชของท่านเหล่านั้น ปัญหาที่แท้จริงคือ เราควบคุมใครไม่ได้ ปัญหามันอยู่ตรงนี้ เราไม่สามารถบังคับใจใครได้เลย ในเมื่อโลกมันเป็นอย่างนี้ นะ ในเมื่อโลกมันเป็นอย่างนี้เราจะทำยังไง นะ ขนาดเราจะบอกให้ลูกเราเป็นคนดียังยากเลย นะเราจะเข้าไปควบคุมให้ได้ดังใจเรา สุดวิสัย นั่นแหละเมื่อไรที่ใจเราไปติดอยู่ ในสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้ นะก็ย่อมเป็นทุกข์ เห็นไหมสังขีเตนะปัญจุปาทานะขันธาทุกขา ว่าโดยย่อคืออุปทานขันธ์ทั้งห้านี่แหละเป็นทุกข์ นะอุปทานขันธ์ทั้งห้าคืออะไร คือใจที่ไปติดอยู่ในสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้นั่นเอง นะอย่างเช่น ใจไปติดอยู่กับคนอื่น นะกลัวว่าเขาจะไม่รักเรา กลัวว่าเขาจะนินทาเรา นะกลัวว่าเขาจะนอกใจเราเห็นไหม เมื่อไรที่ใจเราไปติดอยู่ในสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้ นะย่อมเป็นทุกข์ นะใจหลงติดอยู่ในอดีต นะอดีตที่มันล่วงไปแล้ว เมื่อก่อนเราหนุ่มกว่านี้ เมื่อก่อนเราสาวกว่านี้เห็นไหม อาลัยอาวรณ์อยู่จนไม่สามารถ เรียนรู้ในการยอมรับ ตามความจริงในสิ่งที่ตนจะต้องเผชิญก็ต้องกังวลอยู่ นะ นะ บางทีเราก็คิดไปเองนะว่าเป็นอย่างนั้น ที่ครูบาอาจารย์ท่านพูดเมื่อกี้ เมื่อพิจารณามาถึงชีวิตของเราจริงๆแล้ว นะเกิดมาเพื่ออะไร นะเกิดทำไม นะ หลายมุม นะ หลายมุมมอง นะ ในมิติของมุมมองของคนก็แตกต่างกันออกไป นะ การเป็นอยู่ในชีวิตเกิดมาเพื่อพัฒนากรรม เกิดมาเพื่อพัฒนาตน นะจนถึงที่สุดแห่งทุกข์คือพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด นะ แต่ความรู้ของคนมันก็จำกัด นะด้วยภูมิของความรู้ นะ ในสังคมเรา นะคนที่มีทัศนคติที่ดีก็มี นะคนที่มีกำลังสติสมาธิ ระดับปานกลางนะคนที่ จิตใจ คับแคบมืดบอดมันก็มี นะแต่มันเป็นอย่างนี้ของมัน นะโลกมันเป็นอย่างนี้ของมันนั่นแหละ นะ ก็มีนิทานเรื่องหนึ่งอยากจะเล่าให้ฟังเนาะเผื่อจะเกิดประโยชน์ในการทำบุญร่วมกันวันนี้ เนาะ นิทานเรื่องนี้ เกี่ยวกับ ทำบุญกับพระอรหันต์ ตกนรก ทำบุญกับพระปลอมขึ้นสวรรค์ เคยได้ยินไหม ทำบุญกับพระอรหันต์ตกนรก ทำบุญกับพระปลอมขึ้นสวรรค์ นะ เรื่องมันมีอยู่ว่า นะ มีพระราชาองค์หนึ่ง มีศรัทธาต่อพระอรหันต์มาก นะ ได้ทราบข่าวว่าพระอรหันต์ได้เดินทางมาที่เมืองของตน เกิดปิติศรัทธาอย่างท่วมท้น
ห้องน้ำอยู่นี่แบบนี้
นะหาของทุก
นะ
ตรงไป
อย่างที่ละเอียดประณีตเนี่ย
ตรงไปเลี้ยวซ้าย
ฮะ
มาสักการะบูชา
เหรอ ไม่ใช่ตรงหลังนี่เลยเนี่ยตรงเข้าคนออกมี
นะ ด้วยศรัทธา
เออตรงนั้นน่าจะใช่
นะ
นี่
เสนาอามาตย์ ก็เลยไปตามสืบดูปรากฏว่าเป็นพระปลอม
อืม
นะพระปลอมบวชมา
ใช่ไหม
แต่ก็ไม่กล้าทูลความจริงให้กับพระราชาทราบ
มองเหมือนใช่อ่ะ
นะเพราะเกรงว่าตนนั้น
เออเหมือนใช่ อันนั้นน่าจะเป็นของพระเห็นพระเข้าอัน
จะถูกโทษ
เหรอ
เนี้ยตรง
ถึงแก่ชีวิต
ไปดิ
นะเพราะพระราชานี้เลื่อมใสมาก
เดี๋ยวเห็นเดี๋ยวเห็นมองดู
ใกล้หน่อย
นะ ทีนี้ผ่านไปสามเดือน
เออเอาวางไว้นู่น พอดีถ่าย
พระพุทธเจ้าได้อุบัติขึ้นบนโลก
ถ่ายวิดีโออยู่
นะ แล้วท่านได้เดินทางมาที่เมืองเมืองเดิม
กำลังจองโต๊ะ
นะ เดินทางมาถึงพระราชาได้ทราบว่าพระอรหันต์ได้เดินทางมาที่เมืองของตนอีกครั้ง โอ้ยดีใจ ปลาบปลื้มมีความสุขมากหาของที่ละเอียดประณีตทุกอย่างมาทำบุญ นะ ด้วยศรัทธาอย่างท่วมท้น นะ ส่วนเสนาอามาตย์ก็
อ้าว อืม
เห็นแล้วก็
มันยังไม่ลง
คิดในใจว่า คงจะเหมือนกันนั่นแหละ นะ ใจก็เลยเศร้าหมอง นะ พอถึงกาลเวลาผ่านไปต่างคนต่างก็ตายจากกัน นะพระราชาได้ทำบุญกับพระปลอม ขึ้นสวรรค์ <laughs> ด้วยใจที่เบิกบาน นะ ส่วนเสนาอามาตย์เนี่ยได้เจอกับพระพุทธเจ้า นะ แต่ใจเศร้าหมองหดหู่เลยเข้าใจว่า จะเป็นเหมือนอย่างที่ตัวเองเคยเห็นนั่นแหละ นะ ใจหดหู่ทำให้เขาไปในอุบัติในนรก นะนิทานเรื่องนี้ นะมันสอนให้เราเห็นความจริงว่า สมบัติที่เราจะหวังพึ่งจริงไม่ใช่คนอื่น นะมันคือใจตัวเอง นะใครจะเป็นอะไรสุดท้ายแล้ว นะ เราจะสามารถมองอะไรออกไปได้ไกลขนาดไหนก็ตาม นะเราจะสามารถมองเห็นอะไร นะ สุดท้ายแล้วสิ่งที่เราจะหวังพึ่งก็คือใจตัวเอง นะเราจะไปที่ไหนก็ต้องมองดูใจตัวเอง นะสุดท้ายเราก็ต้องหันกลับมามองที่ใจตัวเอง ว่าจะหนีไปไกลแค่ไหน สุดท้ายก็ต้องกลับมาดูที่ใจของตนเอง นะเพราะสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราจะหวังพึ่ง นะ ข้างนอกเป็นแค่ บันไดเครื่อง อาศัยในการเรียนรู้ นะพวกเราได้มีโอกาสได้พบปะครูบาอาจารย์ นะหลายองค์ในยุคของพวกเรา นะหลายรุ่นหลายองค์แต่ละองค์ท่าน นะเราอาศัยความเฉลียวฉลาดในการศึกษาเอา นะ ค่อยๆเรียนรู้ไป นะสุดท้ายก็ต้องย้อนกลับมาให้ถึงใจตน เนาะ วันนี้ก็ สมควรกับเวลาแล้วขออนุโมทนาบุญเนาะทาง เจ้าหน้าที่จะได้ดำเนินการ ต่อไปให้เสร็จพิธีเนาะ สาธุ